สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ชวนชม Honda Civic นะครับ ตัวนี้เป็นตาเหยี่ยวครับ ปี 2005 นะครับ เป็นตัวหายากครับ 2.0 ออโต้นะครับ ไม่เคยติดแก๊สสภาพสวยๆนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ คันนี้ลองเช็คลองชมดูได้นะครับสำหรับใครที่กำลังเล็งหาตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ค่อนข้างจะหายากนะครับ ไปดูรถตรวจสอบทดลองขับได้เลยครับ อยู่ที่คลอง 3 ปทุมธานีนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube นะครับ ขอส่วนลดได้เลยครับ 159,000 บาทนะครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ใช้งานได้ทันทีนะครับ เช็คให้ทุกระบบนี่นะครับ สวยสมบูรณ์นะครับน็อตไม่ขยับเลยครับ ใครชอบนะครับและกำลังหาตัวแรงนะครับ ตัวนี้ 2.0 ออโต้นะครับ เป็นปี 2005 ตาเหยี่ยวแท้นะครับ ไมล์เรืองแสงสีแดงนะครับ ใช้งานไป 190,000 กิโลเมตร นี่คือโดยประมาณนะครับ สนใจไปดูรถตรวจสอบสภาพได้เลยครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ สวยดุดันนะครับ ภายในเช็คและชมตรวจสอบได้ครับ Airbag 2 ใบ Center Lock Airbag ABS Disc Brake นะครับ เช็คชมตรวจสอบด้วยก็ได้ครับ สวยแรงจัดเต็มนะครับ คันนี้เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ ใครที่ชอบ Civic นะครับ ตัวนี้น่าสนใจมากๆนะครับ ไม่ค่อยจะเจอนะครับสำหรับ 2.0 นะครับ โดยปกติเราจะเจอตัวธรรมดาก็คือ 1.7 โดยทั่วไปนะครับ แต่สำหรับ 2.0 ตัวแรงเนี่ยไม่ค่อยได้เจอไม่ค่อยได้เห็นนะครับ คันนี้ถือว่าสภาพโดยรวมสวยครับ มีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ แต่โครงสร้าง เครื่องช่วงล่างเกียร์แน่นใช้งานได้ทุกจุดนะครับ นี่นะครับกว้างขวางดูหรูดูดีตัวแรงนะครับ ก็ลองชมลองเช็คดูได้ครับ ใครที่ชอบ Honda Civic นะครับ 2.0 นี่ถือว่าสวยมากเลยครับ แล้วก็ไฟลมดำมาจากโรงงานนะครับ ตัวนี้ประมาณนี้นะครับ ท้ายสวยๆ เนียนๆ กว้างขวางดูดีมีเสน่ห์นะครับ ยิ่งขับ 2.0 ทรงนี้สวยมากเลยครับ มุมนี้ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่โดยรวมรอบนอกอาจจะไม่ต่างกับพวก Civic โดยทั่วไปนะครับ แต่ถ้าเปิดฝากระโปรงขึ้นมานี่อลังการแบบนี้ครับ แน่นๆครับ จัดเต็มทุกจุดครับ เอาไปใช้งานกันครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ ถ้าใครชอบก็เจรจาต่อรองพูดคุยกันดูนะครับ ราคา 159,000 บาทนะครับ สมาชิกบ้านใกล้ไปดูรถทดลองขับนะครับ สมาชิกบ้านไกลนะครับ ถ้าท่านชอบพร้อมจบก็จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านได้ครับ รับประกันรถไม่หายนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube นะครับ จะได้รู้กันทั้งสองฝ่ายนะครับ ผมช่วยตามงานตามเคสได้นะครับ อย่าลืมแจ้งนะครับ จะได้รับรู้รับทราบนะครับ เวลามีปัญหาจะได้ช่วยเหลือกันได้ทันนะครับ ว่ารถเป็นแบบไหนสภาพอย่างไรนะครับ เช็คชมตรวจสอบดูก่อนก็ได้นะครับ บ้านใกล้ ได้เปรียบนิดหน่อยนะครับ สมาชิกบ้านไกลก็โทรเจรจาสอบถาม รอเช็ครถทดลองขับอยู่ที่หน้าบ้านนะครับ ก็คล้ายๆเวลาที่เราจะซื้อรถแต่เราไม่อยากเดินทางนะครับ ก็รอเช็ครถทดลองขับอยู่บ้านนอนรอสบายๆนะครับ สวยหน้าเดิมหลังเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ เรียกว่าโครงสร้างของรถดีงามครับ สีสันเงาฉ่ำมีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างเช็คให้สมบูรณ์ครับ อยู่ใกล้ไปดูรถทดลองขับก็ตัดสินใจได้ง่ายๆครับ ก็มีรูปมาเยอะนะครับ สมาชิกดูรูปต่อได้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจและชอบจริงๆ ลองเช็คลองชมนะครับสำหรับพี่คนนี้ก็คัดรถละเอียดแล้วก็ถ่ายรูปอย่างละเอียดเลยนะครับ รูปที่ถ่ายมาให้เนี่ยไม่ใช่ว่าถ่ายกันแป๊บเดียวจะเสร็จนะครับ ชุดนี้ประมาณ 30-40 รูปเนี่ยคัดแล้วนะครับ ยังไม่รวมที่ถ่ายทิ้งไปอีกนะครับ ก็น่าจะถ่ายรูปอย่างเดียวก็น่าจะเกือบชั่วโมงนะครับเนี่ยครับการใส่ใจตั้งแต่การถ่ายรูปนี่ก็สำคัญแล้วครับ สมาชิกที่ชอบจริงๆ แค่ดูก็น่าจะถูกใจแล้วครับ เต็นท์ใหญ่ยังไม่ถ่ายให้ดูขนาดนี้เลยนะครับ ไม่เชื่อลองไปหาดูได้เลยครับ มีอยู่ 6 รูป 10 รูปหายไปแล้วเนี่ยอันเนี้ยดูจนเพลินดูจนแบบสวยจริง สวยจัง สวยใช้ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับผมกราบขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านมากๆนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจเข้ามาติดตามและรับชมนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าช่องนี้จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการให้สมาชิกได้เลือกได้ชม ได้เรียนรู้ร่วมกันนะครับ ถึงเราไม่ได้ซื้อแต่เราได้ศึกษาสภาพครับ เพราะผมก็ศึกษารถมาตั้งแต่นู่นนะครับ เรียนก่อนเรียนมหาลัยม.ปลายครับ ก็ 20 กว่าปีแล้วครับ โอ้ ตอนนี้ก็ เลยมาเปิดช่องนะครับเผื่อจะสามารถช่วยให้สมาชิกเห็นรถสวยๆดูสภาพกันได้บ้างครับ ความรู้ไม่ค่อยมีหรอกครับ ผมเน้นว่าหารูปหารถเก่ง หารถสวยๆเช็ครถงามๆแล้วก็เชื่อฝีมือพ่อค้าที่เขามาลงช่องให้นี่นะครับ เอาเป็นว่าคันนี้สวยสมบูรณ์ครับ ชอบโทรเจรจาต่อรองกันดูเลยนะครับ รถเนียนๆงามๆครับ ไม่ต้องออกหาเอง แค่รออยู่ที่ช่องนี้ก็พอครับ เดี๋ยวจะหามาฝากสมาชิก ชอบแบบไหนก็ศึกษาตามแฟนเพจแฟนคลับนะครับ แล้วก็เตรียมงบประมาณไว้ รถมาเมื่อไหร่ถ้าชอบก็โทรเลยครับ ไปดูรถทดลองขับ ตรวจสอบสภาพและถ้าใช่ถ้าดีจริง ก็จ่ายเงินขับรถกลับบ้านเอาไปโอนชื่อจบครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ